สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ของเก่าเก็บนิดนึงนะฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของแถมนะครับผมที่ออกมาในช่วงภาพยนตร์ Jurassic Park ภาค 3 นะฮะกำลังฉายอยู่นะก็จะเป็นการ์ดพลาสติกนะฮะก็ จากหนังนี่แหละนะฮะก็ถ้าซื้อพวก เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็น พวกสินค้าในตระกูล Ovaltine นะฮะก็จะได้การ์ด1ใบหรือว่า2ใบ3ใบแล้วแต่นะครับแล้วแต่แพ็กเกจที่เราซื้อแต่ถ้า ผมนี่ซื้อผ่าน Ovaltine นี่นะครับก็จะได้แบบว่า การ์ดใบหนึ่งนะฮะค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวสมุดนี่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมซื้อ มากับแบบที่แบบพร้อมดื่มแพ็คใหญ่นะถ้าจำไม่ผิดนะถึงจะได้สมุดสะสมมานะครับหรือยังไงไม่รู้ถ้าใครรู้ ช่วยบอกด้วยแล้วกันมานานแล้วนะสมัยตั้งแต่ผมอยู่ม.ปลายนะฮะก็ตัวสมุดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนแฟ้มสมัยก่อนนะฮะเป็นพลาสติกนะฮะพิมพ์ลายนะฮะก็จะเป็นแบบ เหมือนแฟ้มเก็บงานนะฮะก็คือมันจะมีความขรุขระนิดนึงข้างหลังก็จะเป็น Ovaltine นะแล้วก็ ตัว art ก็จะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็ มีรอยแตกแล้วก็โลโก้ Jurassic Park นะแล้วก็มี ลิขสิทธิ์นะครับผม ของตัวภาคนี้นะครับผมก็ออกตัวก่อนว่าคือผมเก็บไม่ครบนะเพราะมันขาดอีก3แบบมันหาแลกไม่ได้จริงๆเอ้ยมันหาไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วก็ยุคนั้นอินเทอร์เน็ตไม่ได้มีกลุ่มมีอะไรเหมือนสมัยนี้ที่จะต้อง ที่จะมาเปิดแลกการ์ดหรือ trade การ์ดอะไรกันได้ง่ายๆแบบสมัยนี้นะข้อมูลก็ไม่มีนะก็อาจจะไม่ครบหน่อยแต่ถ้าใครมี ข้อมูลครบนี่ก็เอามาแชร์กันได้นะอันนี้นะฮะผมขาดจริงๆ3ใบนะอันนี้ก็ตัวสมุดเนี่ยมันก็จะมีกระดุมนะครับ เป๊กไว้อยู่นะฮะก็เปิดออกมาอย่างนี้นะครับผมอ่ะ มาดูการ์ดที่ผมเก็บได้กันแล้วก็ออกตัวนิดนึงคือการ์ดเนี่ยสีมันจะซีดๆหน่อยตัวที่เป็น part ในส่วนสีแดงเนี่ยมันก็จะซีดๆนะฮะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ ใบแรกนะฮะก็จะเป็นตัวคอมโซนาทัสนะครับผม ถ้าใครจำได้ในเหตุการณ์ภาค2นะที่ว่ามันลุมกัดเด็กนะฮะแต่ว่าเด็กไม่ตายนะ ก็จะเป็นตัวคอมโซนาทัสนะครับแล้วก็จะมี เดี๋ยวนะลิขสิทธิ์นะฮะ Universal Studio นะครับผม แล้วก็ Amblin Studio ของ Spielberg นะ ก็ตัว artwork ก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะฮะก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็หลังการ์ดนะฮะข้อมูลก็จะเป็น ข้อมูลภาษาไทยนะเนี่ยคอมโซนาทัสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กที่สุดยาวประมาณ28นิ้วนะเพียง5น้ำหนักเพียง5ปอนด์นะเป็นสัตว์สองเท้านะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร พบในยุคครีเทเชียสนะครับตอนปลายมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปยุโรปนะครับผมนี่5ปอนด์ คือเป็น เขาเรียกอะไรวัดพลังจากน้ำหนักอะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจอันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกเหมือนไพ่นะ แต่ว่าด้วยความเก่าสีมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะภาพก็จะออกมนๆนิดนึงนะฮะมาดูที่ ต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ไดโนเสาร์อีกประเภทหนึ่งที่เป็นทรงไก่นะก็เรียกพันธุ์อะไรเนี่ย กัลลิมิมัสนะครับผมอันนี้นะฮะ ก็ โทนก็จะออกมาประมาณนี้มีโลโก้ Ovaltine ด้วยแล้วก็ลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะ อ่ะมาดู เขาเรียกอะไร ประวัติโดยสังเขปนะ กัลลิมิมุสนะฮะ ลำตัวยาว10ฟุตหนัก150ปอนด์นะเป็นสัตว์สองเท้าที่วิ่งเร็วที่สุดไม่มีฟันถึงจะ อะไรนะไม่มีฟันจะกินพืชและแมลงเล็กๆเป็นอาหารนะฮะพบในยุคครีเทเชียสนะฮะตอนปลายไม่มีตัวไหนมาจากยุคจูราสสิกเลยนะมีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียนะ150ปอนด์นะฮะประมาณนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช่ที่มันในภาคแรกที่มันวิ่งกันเยอะๆหรือเปล่านะอันนี้จำไม่ได้จริงๆนะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น โอ้ตอนนี้ดังอยู่ใครๆก็รู้จักนะไตรเซราทอปนะฮะก็จะเป็นภาพ art แบบ ประมาณนี้นะครับผมก็ มีลิขสิทธิ์เช่นเคยนะแล้วก็มีโลโก้ Ovaltine นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันว่าเป็นยังไงนะฮะไตรเซราทอปนะครับผมก็ลำตัวยาว30ฟุตน้ำหนัก 1,100 ปอนด์นะ เป็นกินพืชเป็นอาหารนะฮะมีหน่อคล้ายและ3หน่อนะเป็นที่มาของว่าไตรเซรานะครับผม อยู่บนหัวเพื่อใช้ในการป้องกันตัวนะครับพบยุคครีเทเชียสตอนปลายมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะครับ11,000 ปอนด์นะ อันนี้คือเป็นพลังเลย <laughs> อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ต่อไปก็ไดโนเสาร์ หัวเถิกนะที่เอาหัวชนกันนะฮะที่เห็นใน ภาค2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอ้โหยาวพา อะไรวะ พาซีเซป พาคีเซพาโลซอรัสหรือเปล่าพาเซคีพาโลซอรัสโอ้ชื่อเรียกยากนะฮะก็จะมีรอยเท้าให้ดูด้วยนะมาดูถูกไหม เดี๋ยวนะ พาคีซีพาโลซอรัสถูกแล้วเรียกถูกแล้ว ลำตัวยาว18ฟุตนะน้ำหนัก100ปอนด์800ปอนด์มีกระโหลกหนาที่สุดนะฮะกินพืชเป็นอาหารนะฮะพบในยุคครีเทเชียสตอนปลายนะมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะฮะ800ปอนด์นะฮะเป็นวัด คือแต่พลังวัดกันที่น้ำหนักแล้วป่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวที่ ฮิตตัวหนึ่งเลยนะไอตัวหลังมีน้ำหนามนะนั่นคือสเตโกซอรัสนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวนะ ลองพลิกดูปึ๊บใช้ได้ละนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสเตโกซอรัสนะครับผมลำตัวยาว 25 ฟุตน้ำหนัก 600 ปอนด์นะฮะกินพืชเป็นอาหารนะครับผม ตัวใหญ่แต่หัวเล็กมากนะฮะมีกระดูกสามเหลี่ยมแบนที่หลัง ที่หางเนี่ยจะมีหนามนะฮะพบในยุคจูราสสิกตอนปลายอันนี้เป็นชินจูราสสิกนะฮะ มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะ 6,000 ปอนด์นะ ต่อไปนะฮะแอเรดโอ้โหแบบมีฟอนต์นะฮะ พูเทราโนดอนนะฮะตัวนี้อันนี้ก็ดังอยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีบทในภาค3นะฮะก็คือจริงๆในนิยายมันมีบทตั้งแต่ภาคแรกเลยนะก็คือภาค3เนี่ยจริงๆ เป็นเอาคอนเซปต์จากนิยายที่ไม่ได้ใช้ในหนัง2ภาคแรกนะฮะเอากลับมาใช้นะฮะก็หลายๆส่วนเลยทีเดียวนะครับ ดูประวัตินะฮะ อันนี้จะใช้คำว่าเทอราโนดอนนะ P ไม่ออกเสียงนะ ก็จะออกเสียงว่าเทอราโนดอนนะแต่ว่าถ้าดูของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะออกเสียงพูเทราโนดอนเนาะที่เห็นในจูราสสิกพาร์คนะฮะไม่ใช่จูราสสิคพาร์คอะไรล่ะในจูเรนเจอร์นะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะเปิดไฟดีกว่า ปึ๊บ เปิดไฟนิดนึง นะฮะแล้วก็ ลำตัวเมื่อกางปีกเนี่ยจะยาว30ฟุตเลยนะหนัก120ปอนด์นะจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้เดินสี่เท้านะฮะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารพบในยุคครีเทเชียสตอนปลายนะมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะ120ปอนด์นะครับผม ต่อไป อันนี้ตัวอาร์ตสวยอยู่เดี๋ยวปิดไฟนิดนึงปึ๊บมันจะ อันนี้จะเป็นอาร์ตนะฮะของ ไอตัวไอเนี้ยทีเล็กกับ มันชื่ออะไรวะเนาะเดี๋ยวสไปโนซอรัสนะครับอันนี้จะมี ตัวฟอนต์เขียนว่า Reptile Rumble นะแบบทะกันนะฮะสัตว์เลื้อยคลาน เดี่ยวกันเหนียวกันอะไรก็ว่าไปนะครับผมมาส่องดู อันนี้สไปโนซอรัสนะอันนี้เป็นประวัติคู่นะสไปโนซอรัสเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะฮะเป็น กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารที่ตัวใหญ่ที่สุดนะฮะใหญ่กว่าทีเล็กซ์อีกนะลำตัวยาว50ฟุตหนัก 15,000 ปอนด์นะครับผมนั่นไงจริงๆด้วยนะก็คือเอาน้ำหนักมาเป็นพลัง <laughs> แต่พลัง นะครับผมแล้วก็ไทแรนโนซอรัสเล็กนะฮะ เดี๋ยวเพิ่ม มีลำตัวยาว40ฟุตหนัก12,000 ปอนด์นะ กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารเพราะเป็นยุคครีเทเชียสตอนปลายมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะ 27,000 ปอนด์โอ้โห พลังมหาศาลนะฮะมาใบต่อไปนะครับผมอันนี้ ก็จะเป็น อะไรเนี่ย คอริโทซอรัสคอริโทซอรัสหรือเปล่า อันนี้อาจารย์ผิด ใช้ไฟสองปึ๊บ คอริโทซอรัสนะครับผม ก็ลำตัวยาว 33 ฟุตนะหนัก 8,000 ปอนด์กินพืชเป็นอาหารฉลาดวิ่งเร็วพบในยุคครีเทเชียสตอนปลายและมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือเอเชียและยุโรปนะ 8,000 ปอนด์นะครับผม อันนี้ตัวนี้ก็ดังเหมือนกันแต่ภาคนี้นี่ที่หัวนี่สังเกตดีๆ มันจะมีขนนะเนี่ยสังเกตดีๆตรงนี้มันจะมีขนนะ แล้วก็ตัวกราฟิกก็จะเป็นแบบว่าสไตล์ของ Jurassic Park นะ raptor นะ เป็นนกนักล่านะครับผมดูประวัติกันสักหน่อย นะฮะปึ๊บ เวโรซีแรปเตอร์นะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่า raptor ลำตัวยาว 6 ฟุตหนัก 100 ปอนด์นะเป็นสัตว์สองเท้าที่มีความคล่องตัวมากกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะฮะรวมฝูง กันออกล่าเหยื่อพบในยุคครีเทเชียสตอนปลายมีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียนะครับผม ในจีนรู้สึกจะเจอเยอะอยู่นะ100 ปอนด์นะครับผม มาที่ภาพต่อไปนะครับผมปึ๊บ อันนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะอันนี้ตัวอาร์ตทำมาดีอยู่ นะฮะอันนี้มันชื่ออะไรเนาะ มัทาบุราซอรัสเหรอ เดี๋ยวไว้ แต่ตัวนี้สีแดงมันไม่ค่อยซีดเท่าไหร่ฮะ ลองมาดูประวัติกัน ปึ๊บนะฮะมัทาบุราซอรัสนะครับ มุตตบุราซอรัสนะฮะลำตัวยาว 25 ฟุตนะฮะน้ำหนัก 4,000 ปอนด์นะฮะเป็นสัตว์สองขากินพืชนะฮะเป็นอาหารพบในยุคครีเทเชียสตอนกลางนะครับผมมีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียนะครับผม 4,000 ปอนด์นะครับอันนี้ตัว last boss ของภาคนี้นะแบบมันน่ากลัวจริงๆนะฮะก็คือสไปโนซอร์นะครับผม นะตัวนี้ก็จะมายืนเดี่ยวๆนะแต่จริงๆอ่ะ หลักฐานที่เจอในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้ยืนแบบนี้นะมันจะทรงเหมือนมังกรจีนนะฮะก็คือเป็นตัวยาวแล้วก็ลู่ไปมันอาศัยอยู่ในน้ำนะตัวนี้สไปโนซอรัส ซึ่ง อันนี้เขาดูจากทรงแล้วมันเขาตีความว่ามันน่าจะเดินเหมือนทีเล็กซ์นะแต่หลักฐานปัจจุบันนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะ สไปโนซอรัสนะครับผม เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารตัวใหญ่ที่สุดลำตัวเหมือนเดิมนะฮะหนัก 15,000 ปอนด์ เป็นสัตว์สองเท้าว่ายน้ำได้นะพบในช่วงครีเทเชียสตอน ยุคกลางของครีเทเชียสนะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกานะอันนี้ประวัติการขุดพบมาเนี่ยสนุกพอกับหนังเลยนะ ลองไปหาดูนะครับไปว่าแบบเจอตั้งแต่ก่อนสมัยเจอในเยอรมัน ไม่ใช่ อะไรนักโบราณคดีชาวเยอรมันไปเจออะไรเงี้ยแหละ เกี่ยวกับยุคสมัยของสงครามโลกครั้งที่2ด้วยนะก็ถือว่าก็เป็นการตามล่าค้นหาโครงกระดูกที่แบบสนุกอยู่นะ อันนี้ T-Rex นะอันนี้สวยเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันออกเหลืองๆเขียวๆไปแล้วนะ แบบว่าตัวสีมันหมองไปแล้วนะ ก็สีจะเพี้ยนอยู่นะ T-Rex นะครับผม ก็ตัว art ก็ถือว่าสวยอ่ะ อันนี้ชอบชอบ อันนี้เป็น T-Rex ตัวนึงที่ผมรู้สึกชอบเลยทีเดียวนะ อ่ะ มาดูกันนะฮะไทแรนโนซอรัสเล็กนะฮะ พบในยุคครีเทเชียสตอนปลายนะมีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาเหนือนะครับผม 12,000 ปอนด์นะ อ่ะ มาตัวต่อไปนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าเวลามันอยู่ในหนังเนี่ยเขาจะตีความให้มันแบบไปท่อเนี่ยมันปล่อยหวูดออกมาอะไรประมาณนี้นะ แต่รู้สึกว่า ความจริงแล้วมันไม่ได้ปล่อยหวูดอะไรอย่างนั้นนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดขออภัย เพราะว่าอ่านมานานแล้วนะฮะ ก็ อันนี้มันชื่ออะไร พารา เดี๋ยว อ้าวกอม พาราซอแล้วซอลอบ <laughs> อันนี้ ไม่ไหวที่จะอ่านจริงๆ เดี๋ยว อ่านตรงนี้เลยดีกว่านะ โอเค พาราซอโรซอโรโลพัสนะฮะ ลำตัวยาว 30 ฟุตนะฮะ น้ำหนัก 6,000 ปอนด์ บนหัวมีท่อแคบๆ ยาวไปถึงด้านหลังนะฮะ เป็นสัตว์สองขา กินพืชเป็นอาหาร พบในยุคครีเทเชียสตอนปลาย มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะ 6,000 ปอนด์นะครับ และตัวนี้นี่โคตรน่ากลัวนะใครจะจำภาคแรกได้นะ ตอนแรกมาแอปเบลมันน่ารักนะ แต่จริงๆแบบโอ้มันน่ากลัวมาก ตัวนี้มันชื่ออะไรเนาะ ไดโลโฟซอรัสนะไดโลโฟซอรัสนะ ก็ตัว art ก็ทำมาได้ค่อนข้างเท่นะสมมติความน่ากลัวของมันนะ อ่ะมาดูกัน ปึ๊บ นะฮะไดโลโฟซอรัสนะครับ ลำตัว เดี๋ยวนะปึ๊บ ลำตัวยาว 20 ฟุตนะฮะหนัก 3,000 ปอนด์นะเป็นสัตว์สองเท้านะฮะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร พบในยุคจูราสสิกตอนต้นมีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาเหนือนะครับ 3,000 ปอนด์นะ ตัวนี้หน้าแบบเสื่องๆหน่อยนะฮะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นไดโนเสาร์ที่แบบ หน้าตาน่ารักดีนะฮะ ดูไม่มีพิษสงนะ ไมอาอะไรนะมันชื่อไมอาซอร่าหรือเปล่า อันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะฮะ ก่อนที่จะเหลือ โอ้สี่ใบเลยนะ ผมขาดไปสี่ใบนะ อันนี้ อ่ะ มาดูไมลาซอร่าก่อน อ๋อไมอาซอร่า ลำตัวยาว 25 ฟุตนะฮะ น้ำหนัก 4,000 ปอนด์นะฮะ เป็นสัตว์สองขานะครับผม มักอยู่รวมกันเป็นฝูง กินพืชเป็นอาหาร มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือนะ 4,000 ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเหลือ4ใบ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเนี่ยมาคุยกันได้นะ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันอีก4ใบที่เหลือหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็ยังหาไม่เจอนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบunfinished นะฮะ unfinished mission สำหรับผมมากนะฮะ ไม่รู้ว่าจะตามหาที่ไหนจริงๆเลยนะ อันนี้นะ แล้วก็ อันนี้ยังไม่จบนะ ยังมีอีกนะ ก็คือผมจะเล่านิดนึงว่าตอนที่ออกอันเนี้ยมาเนี่ย มันมีแคมเปญนะ ส่ง เขาเรียกอะไร เป็นส่งซองหรือตัดโลโก้หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ ไปส่งชิงโชคนะ ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือ Universal Studio ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเพิ่งเปิดใหม่ๆนะฮะก็เกิดมีแคมเปญให้แบบว่า ใครส่งโชคได้รางวัลที่1นะ ก็จะ ได้ไปเที่ยว Universal Studio Japan นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้ที่1นะ แต่ผมก็ได้ที่2มานะ นั่นก็คือเครื่องปาล์มนะฮะ ปาล์มรุ่น M100 นะ ซึ่งปาล์มคืออะไรนะ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูแล้วกันรุ่น M100 เนี่ยก็คือมันเป็นบรรพบุรุษของพวก โทรศัพท์มือถือยุคนี้นะฮะ ก็คือพวกแท็บเล็ต พวก iPhone อะไรพวกนี้นะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่เป็นโทรศัพท์ได้นะ แต่ว่า จอก็จะเป็นแบบภาพกราฟิกแบบเกมบอยเลยนะฮะ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือเหมือนจดโน้ตจดอะไรเนี่ย เป็นจอเป็น touch screen อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตัวเครื่องอ่ะผม ไม่อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเขาแถมมาอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่กล้าใช้เลยนะฮะอันนี้พูดตรงๆก็คือไม่กล้าใส่กับไอเครื่องปาล์มเลยนะ นั่นคือกระเป๋านะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าในไทยมีกี่อันนะฮะ บริษัทที่เขาทำเนี่ยทำมากี่อันนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมเดี๋ยว ข้างในก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะ แค่บอกว่ามีแท็กว่าเป็นJurassicPark3 นะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็จะมีลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูหน่อย นะ ก็จะUniversal Studio Consumer Product Group ไม่มีคำว่า not for sale หรืออะไรนะ มันอาจจะเป็นสินค้าที่ผลิตออกมาจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าเขาผลิต มาเป็นพิเศษเพราะเพื่อ Ovaltine โดยเฉพาะนะ อันนี้คือเขาแถมมากับรางวัลที่ผมชิงโชคได้นะ แล้วผมก็เก็บมันไว้อย่างดีเลยนะ นั่นคือ แล้วก็จะมีโลโก้ JP 3นะครับผมปั๊มอย่างนี้นะ ก็เป็นกระเป๋าไม่รู้ว่าหนังเทียมหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็มีลอกนิดนึงนะตรงนี้ ซึ่งแต่ว่าโดยรวมพวกนี้ยังไม่แข็งไม่กร่อนไม่ลอกนะ ก็ยังอยู่นะครับผม แล้วก็เปิดออกมาอันนี้ก็จะ เนี่ย ก็พอจะจินตนาการได้อยู่นะว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะใส่จากทางด้านนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะ จริงๆอ่ะมันจะมี ปากกานะให้ทัชแล้วก็มีปุ่มนะฮะมีอยู่ ประมาณนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็ใช้เหน็บบัตรเหน็บอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ตัวกระเป๋าดูก็มีความทนทานอยู่นะ ก็ถือว่า ดูต่างหน้าเครื่องนะเครื่องมันนานแล้วตั้งแต่สมัยผมอยู่ม.ปลายนู่นเลยนะแล้วก็แบบ มันแบบเทคโนโลยีมันก็เรียกอะไรมันคือถ้าสมัยนั้นมันก็เหมือน iPhone รุ่นล่าสุดอะนะแต่ว่าแบบว่า เทคโนโลยีมันไม่ได้แบบอรรถประโยชน์ขนาดนั้นนะฮะก็ เอามาแบบว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้คุ้มค่านะเหมือนกิ้งก่าได้พลอยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าการเข้าอินเทอร์เน็ตหรือว่าการอัพเฟิร์มแวร์ต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยมันต้องใช้คอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตนะซึ่งผมใช้มันได้ไม่เต็มคือที่ใช้ work สุดคือนาฬิกาปลุกกับเครื่องคิดเลขนะฮะ แล้วก็มีเกมให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า โดยรวมมันก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำนะสมัยตอนที่ไล่ล่าตามเก็บการ์ดนะฮะก็ถือว่าสนุกอยู่ในระดับหนึ่งนะระหว่าง ไอเทม2ชิ้นนี้นะแต่ว่าผมก็ยังคาใจนะ4ใบที่ขาดอยู่มันหน้าตาเป็นยังไงนะถ้าใครรู้หรือว่ามีใครคิดจะ ไอ้การ์ดซ้ำผมก็ไม่น่าจะเหลือรอดแล้วเหลือ นะก็แบบว่าก็เหลืออยู่แค่นี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมถ้า ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาแชร์ให้ฟังกันได้นะ ฮะแล้วก็ Hobby Nerd คลิปนี้ก็ ขอตัวจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามชมคลิปใหม่ๆทางช่องด้วยนะฮะ Hobby and Nerd คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีนิชัยสวัสดีครับ